สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.มนูญชื่นชมผู้รับอนุญาตวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึง เตาเผาขยะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยใน โรงพยาบาลสนามหรือโรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลทั้งหลายเนี่ยกำลังมีปัญหาเรื่องการกำจัด ขยะ ที่มีพิษ นะครับ ที่ เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วผมเคยพาผู้ใหญ่ไปดูงานที่โรงพยาบาลใน ประเทศจีนครับ ที่ประเทศจีนเนี่ย นะครับขยะที่มีพิษทั้งหลายเนี่ยเขาจะไม่ให้เอาออกไป นอกบริเวณ โรงพยาบาลเลย เขาทำยังไงครับเขาก็ติดตั้งเตาเผาขยะ ในโรงพยาบาลเลยนะครับ เตาเผาขยะตัวนี้ก็จะ ใช้ระบบ ไฟฟ้าบวกกับน้ำมันนะครับโดยทำ องศาได้ถึง 900 องศาซีเพราะฉะนั้นเชื้อโรคเนี่ยตายหมดเลยครับแบคทีเรีย เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ล่ะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ เชื้อโรคต่างๆในโรงพยาบาลไม่ไปขยายไปตามชุมชนต่างๆวิทยาลัยของเรานะครับได้นำเข้าตัวนี้มาแล้วก็มาใช้ในวิทยาลัยของเราด้วยนะครับ ที่เป็นขยะสำหรับในวิทยาลัยของเราแต่เรานำเข้าขนาดเล็ก แน่นอนในส่วนของขยะเนี่ยมันจะมีหลายขนาดมาก เตาเผาขยะมีตั้งแต่50กิโลกรัมนะครับ100กิโลกรัม150กิโลกรัม300กิโลกรัม500กิโลกรัมแล้วก็1ตันด้วย คือ 1,000 กิโล เพราะฉะนั้นแต่แน่นอนตัวนี้เตาเผาขยะจะมีมลภาวะเหมือนกันนะครับ แตกต่างกับเตาเผาขยะ ที่ญี่ปุ่นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามเวลาเราเผาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีผงผงตัวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเป็นไงครับ จะเอาไปทำปุ๋ยได้ นี่คือข้อดีของมันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านผู้ใจบุญทั้งหลายที่ต้องการจะซื้อเตาเผาขยะไปบริจาคโรงพยาบาล หรือสถานพยาบาลขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ก็ตามขึ้นอยู่กับขนาดของเตาเผา ก็สามารถที่จะติดต่อมาที่เราได้ เพราะตัวนี้จะเป็นตัว สร้างบุญ ให้กับ ตัวท่านเองแล้วก็สถานพยาบาล เพราะฉะนั้นตัวนี้ ฝากท่านผู้ชมด้วยครับว่า มันไม่ได้ใช้เฉพาะ โรงพยาบาลเท่านั้นนะครับ มันยังใช้เผาขยะในชุมชนอบต.อบจ.หรือในอำเภอเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็หรือในโรงเรียนหรือในวิทยาลัยที่มีขยะทั้งหลายเนี่ยเราสามารถเผาตอน เลิกทำการเรียนการสอนได้ก็ผลภาวะก็จะไม่รบกวนนักเรียนนักศึกษาคือเผาตอน 6 โมงเย็นคือเด็กกลับบ้านแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นเผาก็ใช้เวลาสูงสุดไม่เกินชั่วโมง30 นาทีสำหรับขนาดใหญ่ขนาดเล็กก็ครึ่งชั่วโมง45 นาที1ชั่วโมงนะครับแล้วแต่สเปคของเตาเผาขยะนั้นๆฝากท่านผู้ชมนะครับว่า ถ้าสนใจที่จะ เอาเตาเผาขยะ สำหรับ ขยะที่เป็นพิษมาใช้งาน ก็ติดต่อมาที่เราได้ เตาเผาขยะตัวนี้ไม่ใช่ใช้สำหรับขยะที่เป็นพิษเท่านั้นนะครับขยะทั่วๆไปก็จะสามารถเผาได้ เพราะฉะนั้น ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่สนใจก็สามารถติดต่อมาที่วิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรี ได้เลยหรือติดต่อที่ เลขาผมคุณพิชาเพชรแดง นะครับ 0854821667 ครับ ขอบพระคุณที่ติดตามรายการเราแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า นะครับ จะ มาทำบุญทำกุศลร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีชื่นชมไทยเยอรมันสระบุรีขอบพระคุณมากเลยครับ